วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศการจัดการเรียนรู้ Active Learning สู่สมรรถนะผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสอง โรงเรียนต้นแบบ ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา การวัดและการประเมินผลถือเป็นหัวใจของการจัดการเรียนรู้ เพราะมีความสำคัญต่อการจัดการศึกษาทุกระบบ เนื่องจากข้อกำหนดต่างๆ จะเป็นมาตรฐานในการจัดการศึกษาของแต่ละกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งทำให้เป็นแนวทางนำไปสู่การกำหนดเป้าหมายของการเรียนรู้สำหรับนักเรียนในแต่ละช่วงวัย เนื่องจากในปัจจุบันเกิดค่านิยมทางการศึกษา ซึ่งมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ หรือการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต เพื่อใช้วัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนรุ่นใหม่ไม่มีโอกาสได้แสดงศักยภาพอื่น ๆ ที่ตนถนัด จากสภาพปัญหาดังกล่าว จึงมีการพัฒนาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม เพื่อตอบสนองต่อความต้องการผลสัมฤทธิ์พื้นฐานของนักเรียนทั้งจากสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และตัวนักเรียนเอง ทั้งยังเป็นการแก้ไขปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ การแสดงศักยภาพในด้านต่างๆของนักเรียน วิธีดำเนินงาน การพัฒนาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นเตรียมการ จัดตั้งทีมพัฒนาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ สร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจร่วมกับชุมชน ศึกษาข้อมูลพื้นฐานของชุมชน สี่ ด้าน กำหนดประเด็นศึกษาโดยการใช้สวอต จึงได้ประเด็นศึกษา ขั้นตอนที่ สอง ขั้นดำเนินการสร้างองค์ความรู้ ศึกษาองค์ความรู้ที่สถานศึกษามีอยู่ จากนั้นจึงระดมความคิดเห็นผ่านการประชุมย่อย เพื่อตรวจสอบความถูกต้องขององค์ความรู้ โดยผู้บริหารและคณะครู แล้วจึงดำเนินการปรับปรุงแก้ไของค์ความรู้ให้มีความถูกต้อง จึงได้องค์ความรู้ที่ได้รับการปรับปรุง ขั้นตอนที่ สาม ขั้นดำเนินการพัฒนาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ดำเนินการพัฒนาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ฉบับร่างที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ตรวจสอบคุณภาพ และดำเนินการปรับปรุงแก้ไข จึงได้การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ฉบับร่างที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โดยคำนึงถึงความแตกต่างของนักเรียน ขั้นตอนที่ สี่ ขั้นทดลองการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ประเมินผลและปรับปรุง ทดลองใช้การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ฉบับร่าง กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้เห็นถึงความชัดเจนของการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความแตกต่างของนักเรียน ตามความต้องการผลสัมฤทธิ์พื้นฐาน จากสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และตัวนักเรียนเอง จากนั้นนำผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มาประเมินร่วมกับผู้เกี่ยวข้อง ก่อนปรับปรุงการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ฉบับร่าง จึงได้การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม ผลการดำเนินงานสามารถแก้ไขปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้ เนื่องจากการวัดและประเมินผลที่คำนึงถึงความแตกต่างของนักเรียน ทำให้นักเรียนหลายคนสามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้อย่างเหมาะสมกับทักษะขั้นพื้นฐาน และระดับชั้นของตน นักเรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกด้าน ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกด้าน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา นักเรียนมีความสุขในการมาโรงเรียน รางวัลจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรม การประกวด และการจัดนิทรรศการต่างๆ